จะอยู่ที่ไหนนะเมืองกาญ
แล้วก็ประชุมเรื่องพิจารณาบำเหน็จความชอบนะครับประจำปีก็เลย นะครับ ไหนๆก็พูดแล้วพูดรอฝ่ายเลขาเลยก็ขอบคุณสภ.ที่มีผลการปฏิบัตินะครับเรื่องส่งครบนะครับตอนนี้ เกือบได้เกือบทุกโรงพักแล้วนะครับได้ตอนนี้ได้มา ที่ขึ้นระบบคามเนี่ย7โรงพักนะครับ ก็ยังเหลืออีกประมาณ5โรงพัก ที่ยังไม่ได้ครับแต่เชื่อว่าด้วยศักยภาพของพวกเราแล้วเนี่ยก็ น่าจะทำได้
การตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ วันนี้เป็นการประชุม บริหารตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครั้งที่3นะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับเจ้าที่เชิญครับ
เสร็จยัง
ให้กับเจ้าที่ตำรวจที่แบบดีเด่นนะครับเฉพาะภาคที่2ได้ผมได้เรียนเชิญทางเจ้าที่ปส ภาค 7นะครับมาให้ความรู้
โอเคครับ
ครับพันตำรวจโทอุทัยสมาลัยรองผกครับ โทชัยรัตน์ภูสารสภครับ ร้อยตำรวจตรีชวลิตเต้าสูงเนินรองสภครับ จ่าสิบตำรวจปณิธานใบไม้ผบหมู่ปครับ จ่าสิบตำรวจเหมรัตน์กล้าหาญผบหมู่ปครับ สิบตำรวจเอกณรงค์ยุทธสุปันโกยผบหมู่ปครับ สิบตำรวจเอกพงษ์พัฒน์ผลประเสริฐผบหมู่ปครับ สิบตำรวจเอกเอกรัตน์ณไสผบหมู่ปครับ สิบตำรวจเอกจิรวัฒน์กำเนิดแก้วผบหมู่ปครับ สิบตำรวจโทธีรพัฒน์เหล่าหาผบหมู่ปครับ สิบตำรวจโท สิบตำรวจตรีสุรนาถทองอ่อนผบหมู่ปครับ สิบตำรวจตรีโกวิทพันคูณผู้ช่วยพนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามครับ และสิบตำรวจตรีปัณทัศน์เจริญวันผบหมู่ปฝปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามครับ ที่มีผลการจับกุม คดีสำคัญ จำนวนทั้งสิ้น12 นาย นะครับลำดับแรกขอเชิญร้อยตำรวจเอกวรเศรษฐ์กันหวาน รองสารวัตรสืบสวนครับ ร้อยตำรวจโทอำนวยบุญตา รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการปฏิบัติหน้าที่งานสืบสวนครับ ร้อยตำรวจตรีสมพรวงมั่น ดาบตำรวจวีระอุ่มภัย ดาบตำรวจวสันต์อินโอสถ จ่าสิบตำรวจบุญวัฒน์เสือคำ จ่าสิบตำรวจวรนพเต็มทวี สิบตำรวจเอกสุปนิษฐ์อชตาวนิช สิบตำรวจเอกชูชีพอ่ำอ่อน สิบตำรวจเอกบุญทวี แสงเปา และสิบตำรวจโทณัฐนนท์สุวรรณเรศครับ
ประจำเดือน โดดเด่นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีหลายโรงพักนะครับเลย นะครับ ที่ตั้งด่านมาซึ่งคน เสนอเรื่องขึ้นมานะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ ผู้
เข้าไปร้อยเวรเข้าปั๊มนะเห็นรถไม่ติดทะเบียนไม่เจอป้ายทะเบียนเข้าไปตรวจค้น
นะครับก็คือใช้ นะครับในภายภาคหน้าจะมีผลสำคัญแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พิจารณาความดีความชอบ หรือพิจารณาการแต่งตั้งในคราวต่อไป พวกนี้ก็จะสามารถเป็นอย่างหนึ่งนะครับ เป็นกรอบกำลังของท่านได้นะครับ
ต่อไปเป็นระเบียบข้อที่3เรื่องเพื่อทราบในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม นะครับลำดับแรกขอเชิญทางสคส.7ครับ
พิสูจน์หลักฐาน7ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ดังนี้ค่ะ เผือก2บางไทรเผือก3กะปิ1บางหลวง2ค่ะ บางเลน9สามไทยเผือก4กำแพงแสน6ดอนตูม3กะตีบ1บางหลวง1นครชัยศรี6พุทธมณฑล6สามพราน8ค่ะ รายย่อยนะคะ เมืองนครปฐม